เอาดีกว่า
ขอเสียงซาวหน่อย คนแรกพี่ต้นหอมพี่ต้นหอมเชิญเลยครับ ทวนก็คือ1ไม่ดูโพย2ต้องมีขึ้นต้นมีเนื้อหามีสรุปและ3จะต้องพูดเสียงดังฟังชัด เชิญครับ ปรบมือให้เพื่อนหน่อย
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงสุชาวดีทิมเหลานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องก้านกล้วยค่ะ ประวัติของก้านกล้วยมี2ความหมายคือ 1. ชื่อช้างทรงจริงของพระสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ชื่อเดิมว่าพายภูเขาทอง ต่อมาได้รับบรรดาศักดิ์ เป็นเจ้าพระยาชัยยานุภาพ และเจ้าพระยาปราบหงสาวดี แต่ด้วยลักษณะหลังที่โค้งลาด คล้ายก้านกล้วย และนี่เป็นที่มาของชื่อค่ะ ความสำคัญเป็นช้างคู่พระบารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีความจงรักภักดี ซื่อสัตย์ กล้าหาญเสียสละ และมีคุณสมบัติพระลักษณ์ที่ดี เช่น หลังที่โค้งลาด พระราชทานนาม ได้รับการพระราชทานนาม เป็นเจ้าพระยา ชัยยานุภาพ และต่อมาได้รับพระราชทานนามใหม่ว่า เจ้าพระยาปราบหงสาวดี หลังจากที่ชนะศึกยุทธหัตถีกับ พระมหาอุปราชา ยุทธหัตถี เป็นช้างทรงที่ร่วมรบศึกยุทธหัตถีเมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงครับคนแรกผ่านไปแล้วเพื่อนเขาพูดสะดุดไหม ไม่ เพื่อนเขาพูดลื่นไหลไหมครับลื่นไหลน่าฟังไหม น่าฟัง
น่าฟัง
กิริยาเป็นยังไงครับกิริยา
ดีมาก
ดีไหมเวลาที่เขายืน อยู่หน้าชั้น เขาได้ยืนล้วงกระเป๋าไหม
มาก
เขายืนเป็นยังไงเขายืนตรงคุณครูแอบเห็นเขายืนจับแบบนี้เขาไม่ได้ยืน แบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมแล้วเขาก็ยืนยังไงยืนตรงพูดฉะฉาน ไม่ได้ยืนแบบนี้ใช่ไหมครับไม่ได้ยืนแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหม เห็นไหมครับว่า ตัวอย่างที่ดีเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะมีคุณครูเชื่อว่าจะมีตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีอยู่ ขอให้มั่นใจมั่นใจไม่ได้ยากเลย
อันนี้สมมติค่ะ
ส่งครับ ฮะ แล้วแต่เราเลย อ่ะ คนที่สอง คนที่สอง ขอซาวหน่อย แนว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  พี่โอม มารยาทของผู้ฟัง มารยาทของผู้ฟัง เริ่มเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายจตุนพร เลิศชีวา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง มวยไทยเกิดขึ้นในสมัยใด มวยไทยเกิดขึ้นในสมัยสุวรรณภูมิ เริ่มชัดเจนในสมัยทวารวดี โดยเป็นศิลปะ
ศิลปะแบบไหน
และรุ่งเรืองในสมัยรัตนโกและรุ่งเรืองในสมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ โดยเป็นศิลปะการต่อสู้ ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกในปัจจุบัน สุดท้ายนี้ผมขอฝากมวยไทยไว้ในหัวใจทุกคนครับ
โอเค พี่โอมก็มีความจำที่ดีใช่ไหมครับ พี่โอมเขาจำได้ว่ามวยไทยอยู่ขั้นไหนขั้นไหนใช่ไหมครับ อันนี้ก็ชื่นชม แต่ว่าขอเพิ่มอีกนิดนึง เวลาที่เราคิดไม่ออก เราอย่ามอง อย่างนี้ เวลาที่เราคิดไม่ออก เราก็คิดนี่แหละ มองอย่างอื่นก็ได้ แต่อย่ามอง มองอย่างนี้ เออ มองคนตรงหน้าก็ได้ เออ แล้วก็เวลาที่เราหยุดอ่ะ เราอย่าหยุดนาน เดี๋ยวคนฟังเขาจะตกใจว่าลืมหมดหรือเปล่าวะ แต่ความจริงเราไม่ลืมหรอก แต่ว่าคิดอยู่ใช่ไหมครับ เออ นั่นแหละอ่ะปรบมือให้กำลังใจพี่โอมอีกรอบ เอาบทมาส่งด้วย ทำเอามา โอเค คนต่อไป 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 ขอซาวหน่อย
เย้
อาเชิญน้องมีน อย่าลืมมารยาทผู้ฟัง มารยาทผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพีชยดา น้อยนาเพียร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้หนูจะมาสอนวิธีปลูกมะนาว อยากรู้ว่าปลูกมะนาวอย่างไรให้ผลดี มาดูวิธีปลูกเหล่านี้ไปปลูกกินเองที่บ้านกันเลยค่ะ 1. การเตรียมดิน 2. ระยะปลูก 3. การเตรียมหลุมปลูก 4. การปลูกมะนาว
การปลูกมะนาว
การวางไว้ที่หลุม
ไม่มีใครรู้ดีเท่าเรา พูดไปเลย การวางไว้ที่หลุมทำยังไง ขุดหลุมก่อน คิดอะไรออกพูดไปเลย
4. การปลูกมะนาว การนำมะนาวไว้ที่หลุม จากนั้นฝังลง แล้วก็กลบดินฝังต้นมะนาว 5. การดูแลรักษามะนาว การค้ำกิ่งมะนาว และ 6. การรดน้ำให้ต้นมะนาวชุ่มชื้น
อืม
สำหรับวิธีปลูกมะนาว ขอฝากทุกคนไปปลูกกันตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืมโอเค อ่า เห็นไหมครับช่วงแรกที่น้องมีนมั่นใจหลังๆน้องมีนจะแผ่วลงแผ่วลงเพราะจำไม่ได้ใช่ไหม แต่คุณครูบอกแล้วว่า ข้อมูลที่เราหาใครรู้ดีที่สุด
เรา
เราเพราะฉะนั้นคิดอะไรออกพูดไปเลยที่มันเกี่ยวกับมะนาวเข้าใจไหมลูก เออ แต่อย่าพูดว่าการปลูกมะนาวต้องเอามะเขือมาใส่ด้วยอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันไหม
ไม่
ไม่ โอเคอ่ะคนต่อไป
อ้าวยังบ่ครบสามเหรอ อ๋อเอาเบอร์เดียวอ๋อ
ไม่ไม่ได้ เอาหนูออกหรือเปล่า
อ่า
เฮ้ย เอามีนออกด้วยนะคะ
มั่นใจเลย
ยืนดีๆ เด้อ
ยืนดีๆ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายยาชู โชคสมบัติ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องตะกร้อครับ
อ่ะ ดังๆ
การเล่นตะกร้อเป็นทีม การเล่นตะกร้อเป็นทีม ผู้เล่นมีอยู่สามคน กับทีมฝั่งตรงข้ามก็มีสาม ผู้เริ่มต้องเสิร์ฟมา แต่ถ้าเขาเสิร์ฟข้ามให้รับ ถ้ารับไม่ได้ก็เสียแต้ม
อีก เร็ว เวลาเล่น เล่นกี่เซต
เล่นสองเซตครับ
เล่นสองเซต พูดไปเลย ตะกร้อ ผู้เล่นสามคน ผลัดกันโยน พูดไปเลย ตัวเองก็เล่น ก็เตะเป็น ผู้เล่นมีสามคน
ผู้เล่นมีสามคน กติกาคือ ถ้าตัวผู้เล่นโดนเน็ต ฟาวล์
เล่นจนถึงกี่แต้ม 21 แต้มก็ว่าไปสิ ใช่ไหม
เล่น 21 แต้ม
เออ ใครชนะก่อนก็คือ ใครถึง 21 ก่อนก็เป็นฝ่ายชนะ ก็พูดไป
ใครถึง 21 ก่อนเป็นผู้ชนะ ถ้าใครยังไม่ถึง 21 ก็เสมอ
กีฬาตะกร้อเป็นกีฬาที่สนุกสนานว่าไป ขอฝากกีฬาตะกร้อไว้ด้วยนะครับ
ขอฝากกีฬาตะกร้อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เออ เห็นไหม กีฬาตะกร้อ กีฬาตะกร้อเราเล่นเป็นไหมครับ
เป็น
เราเล่นเป็น เราจะพูดอะไรก็ได้ พูดไปเลยที่มันเกี่ยวกับกีฬาตะกร้อ กีฬาตะกร้อเล่นสองทีม ใช้เท้าเล่น เออ ก็ว่าไป ใช่ไม่ใช่ โอเค อ่ะ คนต่อไป คนต่อไป ขอสาวน้อย เชิญ ดังๆนะครับ
เรื่องการปลูกสตรอเบอรี่ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกพร ผุยดา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้หนูจะมานำเสนอการปลูกสตรอเบอรี่ การปลูกสตรอเบอรี่มีดังนี้ 1. เน้นการเลือกต้นพันธุ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่ 2. ดินร่วนปนทรายที่มีอินทรีย์วัสดุสูงและระบายน้ำได้ดี 3. แสงแดดเต็มวันอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง 4. การจัดการความชื้นในดินให้พอเหมาะ 5. การป้องกันแมลงพืช 5. การป้องกันแมลงพืชศัตรูด้วย
ศัตรูแมลงศัตรูพืชหรือเปล่า 5การป้องกันแมลงศัตรูพืช
5. การป้องกันแมลงศัตรูพืชด้วยวิธีธรรมชาติ เช่น การปลูกพืชคู่ และสารสกัดจากสะเดา สุดท้ายดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
เออ แค่นี้ก็พูดได้ เออ มั่นใจเลย อ่ะ ขอโพยด้วย ส่งงานคุณครูด้วยนะครับ คนต่อไป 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 เชิญเลยครับ เสียงดังฟังชัด ตามมารยาทผู้ฟัง
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนิวัฒน์ นามบุญวัน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องการเตะฟุตบอลครับ การเตะฟุตบอลซึ่งเป็น
ซึ่งเป็นกีฬา
ซึ่งเป็นกีฬาที่
มีผู้เล่นเท่าไหร่
ซึ่งเป็นกีฬาที่เล่นโดยสองทีม ทีมละ 11 คน
ใช้เวลาเล่นเท่าไหร่
ใช้เวลาเล่นสองครึ่ง ครึ่งละ 45 นาที
กติกาคือ
กีฬาฟุตบอล
มันคิดนานเนาะ ก็อยากช่วย เล่ามาเลย
ต้องออกแรงเยอะ และต้องทำประตูให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ถ้าโดนเตะขาก็ถือว่าฟาวล์ แต่ถ้าผู้เล่นสกัด
มารยาทผู้ฟังมารยาทผู้ฟัง
แต่ถ้าผู้เล่น สกัดทางด้านหลังก็ถือว่าฟาวล์เหมือนกัน สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
เป็นอะไรอ่ะตื่นเต้นเหรอแล้วก็ลืมเหรอ ฮะ
มันคิดอะไรไม่ออก
คิดอะไรไม่ออก
ทำไมตอนเข้ามันพูดได้
เออ ทำไมพอมันเข้ามาแล้วมันพูดได้ อืม คนต่อไป เดี๋ยวนะเอาไฟออกก่อน เหลือสามคนสุดท้าย สามคนสุดท้ายต้องทำให้ดีกว่าหรือเท่ากับเพื่อนที่ผ่านมา
ดูไป
อ่าปรบมือให้พี่โดนัทหน่อย
เรื่องกีฬาวอลเลย์บอล สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิชาพร นราพันธ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องวอลเลย์บอล วอลเลย์บอลเริ่มต้นในปี 1895 เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา วอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่ผู้เล่นจะมี 6 คนต่อคน ตัวสำรอง 6 คน ผู้ช่วยฝึกสอน 1 คน ทีมที่จะได้เสิร์ฟจะต้องให้ผู้เล่นในตำแหน่งด้านขวาหลังเสิร์ฟเพื่อเปิดเกม จากนั้นผู้เล่นทุกตำแหน่งจะขยับตำแหน่งวนตามเข็มนาฬิกา การเสิร์ฟจะต้องรอฟังสัญญาณนกหวีดก่อน การเสิร์ฟลูกวอลเลย์จะต้องเสิร์ฟภายใน 5 วินาที ถ้าเพื่อนๆชอบเล่นวอลเลย์บอลขอให้เพื่อนๆมาเล่นด้วยกันค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
อ่า พี่โดนัทรีบไปนิดนึง สองคนสุดท้าย สองคนสุดท้ายเหลือใคร
โดนกับยี่หวา
เหลือฟ้าใสกับยี่หวา ใครจะได้ไปก่อน ใครจะได้ไปก่อน พี่ฟ้าใสเชิญ เอามารยาทผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรุณภาเดชคำภู นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องผ้าไหม การทำผ้าไหมมีดังนี้ค่ะ เริ่มต้น จากการเลี้ยงไหม เพื่อนำรังไหมไปต้ม และสกัดเอาเส้นใยไหมออกมา เพื่อ นำไปสาวไหมและปั่นเป็นเส้นไหม และเอาไปลงเครื่องกี่ทอผ้า และทำลวดลายเพื่อเป็น ความสวยงามทางด้านผ้าไหม การทำลายผ้าไหมมีดังนี้ 1. การมัดหมี่ 2. การยก ดอก 3. การขีด ในระหว่างขีดจะต้องทำไปด้วย ไม่งั้นมันจะออกมาเป็นลายไม่สวย ถ้าเพื่อนๆชอบผ้าไหม ขอฝากผ้าไหมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค เกือบไม่รอด แต่ด้วยความมีทักษะและซ้อมมาดี ก็เลยรอดนะคนสุดท้ายเชิญเลยครับ มารยาทผู้ฟังเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชาภาทองสูงเนิน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการเลี้ยงแมว เริ่มต้นเมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อน ในภูมิภาคตะวันออก ใกล้เมื่อมนุษย์ ตั้งถิ่นฐานทำการเกษตร ให้มีธัญพืชที่ดึงดูดหนูเป็นแหล่งอาหารของแมว ตะวันออกกลางจึงเริ่มอาศัยอยู่ใกล้มนุษย์ และกลายเลี้ยงในที่สุด ต่อมาแมวมีบทบาทสำคัญ ใน อารยะอียิปต์โบราณ โดยได้รับการยกย่องเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และทำมัมมี่แมว แมวมีการแพร่กระจายไปทั่วโลก ผ่านการเทาง ถ้าสนใจเพื่อนๆรักแมวฝากด้วยนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
คุณแบบ